สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมการซ่อมปรินเตอร์นะครับผมโดยใช้นะครับผมรองเท้าแตะนะครับ อันนี้รองเท้าแตะที่เสียแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า รองเท้าแตะเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้นะครับ มันจะสามารถเอามาซ่อมปรินเตอร์ได้ยังไงนะครับผมนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมวิธีทำนะครับผมนะฮะ ว่าเราจะเอามาทำอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัด ออกก่อนนะครับผมอันนี้มันไม่ได้ใช้แล้วนะครับรองเท้าแตะนี้มันเสียแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดออกครึ่งนึงนะครับผม มาดูกันว่ารองเท้าแตะที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะเอามาซ่อมปรินเตอร์ได้ยังไงนะครับ เราจะมีสลิงอยู่2อันนะครับผม ขนาดไหนก็ได้นะครับ มาดูกันว่า เราจะเอามาทำอะไรนะ ครับผม นี่คือรองเท้าแตะที่เรานี่แหละที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับหรือว่ามัน ที่เราทิ้งกันนะครับผม วันนี้เราจะเอามา ทำตัวไล่น้ำหมึกนะครับผม เอามาทำตัวดูดน้ำหมึกของ Canon นะ นี่นะครับ เราจะมาทำตรงนี้นะฮะเอามาดูดหมึกนะครับผมตรงนี้นะฮะ นี่นะสำหรับคนที่จะทำที่ดูดหมึกเองนะครับผมหรือว่าเวลาเราใช้งานไปแล้วหมึก Canon นะมันไม่เข้าตลับนะครับผม เนี่ยเราก็จะเอาตัวนี้นะฮะมาทำนะครับเอาตัวฟองน้ำรองเท้าแตะเนี่ยมาทำนะครับ มาดูกันว่ามันทำยังไงนะครับผมสำหรับ user หรือเพื่อนสมาชิกที่จะเอาไว้ทำใช้เองนะครับผมนะฮะก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวดูดหมึกนะครับผม นะครับ วิธีทำนะครับผม ใช้ได้กับ Canon ทุกรุ่นนะครับผมให้ดูจากหัวพิมพ์นะครับผมเนี่ยอันนี้คือหัวพิมพ์ของ Canon นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะตัดให้มันพอดีกับหัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับ จะตัดให้มันเท่ากับหัวพิมพ์ข้างในนี้นะครับผม ตัวร่องมันนะครับผมเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดยังไงนะ มันจะมีหัวดำกับหัวสีนะครับผมสังเกตหัวสีทองทองข้างในมันนะมันจะ สีมันจะสั้นนะครับดำมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับให้มันมีขนาดที่ยาวอันนึงสั้นอันนึงนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เราก็จะตัดเป็นหัวสั้นนะครับผม ให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับผมวิธีตัดนะ อันนี้ผมจะกรีดให้เท่ากับหัวสั้นนะครับผม หัวสีนะครับ กรีด ใช้ได้กับ Canon ทุกรุ่นนะครับผม เนี่ยวิธีนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานได้เองนะทำใช้งานได้เองได้เลยนะครับผม นี่นะครับ พอมันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เจาะนะครับผม เจาะให้มันทะลุนะครับผม ทะลุขึ้นมาฝั่งนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยเจาะอย่างนี้ฮะ ให้มันทะลุขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเอาสลิงนะครับ เสียบเข้าไปนะเนี่ย เสียบเข้าไปให้มันมีรูทะลุแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมันจะมองเห็นรูสลิงนะครับผม แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะพอดีในลักษณะนี้นะ นี่นะครับผม เราทิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ให้มันทะลุขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมทิ่มขึ้นมามันจะมองเห็นรูสลิงเห็นไหมครับผม ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันอยู่นะครับ ก็ใช้ อันนี้ผมใช้กาวร้อนยิงนะ อ่ะยังไม่ร้อน เดี๋ยวเราทำดำก่อนนะครับ ดำมันก็จะกรีดยาวกว่านะครับผมแบบนี้นะ กรีดยาวหน่อยนะครับผม สีดำนะ กว้างหน่อยนะครับ แล้วก็ยาวหน่อยนะครับผม สีเพราะหัวสีดำมันจะยาวกว่าหัวที่เป็น หัวสีนะฮะ อันนี้เอาไว้ใช้ทำเองได้นะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มีเครื่องปริ้นของ Canon แล้วหมึกมันไม่เข้าตลับหรือหมึกมันขาดสายนะครับผม ก็ทำเองได้นะครับสำหรับ user ที่มีเครื่องไว้ใช้เองนะครับผมแต่สำหรับเพื่อนช่างก็ น่าจะ มีตัวดูดหมึกอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้แนะนำสำหรับคนที่จะเอาทำไว้ใช้เองนะครับผมเรามีรองเท้าแตะที่บ้านอยู่นะไม่ได้ใช้แล้วก็ นะครับเอามาแกะทำได้นะครับผม เนี่ย หัวสีดำมันก็จะยาวนะครับผม เห็นไหม พอเราแกะลักษณะนี้ก็เหมือนเดิมครับก็ทิ่มให้มันทะลุไปเลยนะครับผม ทะลุเลยนะครับ ทะลุตรงกลางนะครับผม อันนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับใช้สลิงนะครับทิ่มเข้าไปนะครับ ให้หัวมันทะลุนะครับผม ให้มันทะลุตำแหน่งตรงกลางหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม จากนั้นผมก็จะใช้นะครับผมกาวร้อนนะครับเดี๋ยวยิงนะฮะยิงปิดตรงนี้ไว้ตามจริงไม่ยิงก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะทำใช้ก็ยิงไว้ก็ได้นะครับให้มันติดถาวรหน่อยนะครับผมให้มันไม่หลุดนะ แล้วก็มาคว้านออกดีๆนะครับผม เนี่ยพวกนี้มันทำไว้ใช้เองได้นะครับเอาไว้ใช้ส่วนตัวเวลาหมึกมันไม่เข้าตลับ หมึกขาดสายนะครับเนี่ยเราก็สามารถทำแบบนี้นะครับหัวดำมันก็จะยาวกว่าเห็นไหมครับผมเนี่ยเราก็ทำยาวหน่อยนะครับผม นี่นะฮะ พอเราทิ่มทะลุออกมาแล้วนะครับผมก็ใช้กาวร้อนเนี่ยยิง เดี๋ยวยิงปิดได้เลยนะครับให้มันอยู่นะครับให้มันแน่นนะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเรามาดูกันนะครับว่าวิธีใช้งานยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ดูดหมึก นะครับตัวนี้นะ มาครับหลังจากที่เราทำตัวดูดเสร็จแล้วนะเราจะมาลองดูดหมึกดูนะครับผมจะใช้ดูด ของ Canon นะครับ G นะครับเป็นซีรีส์ G นะครับผมดูนะว่ามันใช้ยังไงนะครับผม วิธีดูดก็ง่ายๆที่เราทำมานะครับอันยาวก็คือดำนะครับอันสั้นก็คือสีนะครับผม วิธีใช้นะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับพวก Canon ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับผมอันนี้ผมจะใช้ตัว สีก่อนนะครับเราก็เอาประกบเข้านะครับผมหัวพิมพ์นะครับ ประกบเข้าอย่าให้มันมีฟองอากาศนะครับผม เห็นไหมครับพอเราดูดหมึกมันวิ่งเข้าสายเห็นไหมครับ เนี่ย พอเราดูดหมึกก็จะวิ่งเข้าสายนะครับผม ดูอีกทีนะ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้หมึกวิ่งกลับก่อนนะ เดี๋ยวผมจะถอดหัวก่อนดูนะครับผมดูหมึกมันวิ่งกลับก่อนนะเห็นไหมครับผมแล้วคราวนี้ผมก็จะใช้ดูดนะครับผมก็คือเราก็ เนี่ยครับ หาทิชชู่รองมันใต้หัวมันหน่อยนะครับผมแบบนี้นะ ลองใต้หัวไว้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับประกบเข้าหัวพิมพ์นะครับในลักษณะนี้นะนี่ครับ ประกบลักษณะนี้แล้วก็ดูดนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม สังเกตที่สายหมึกนะครับผมสังเกตที่สายหมึกนะ ถ้ามันมีอากาศมันก็ดูดไม่ไปนะครับผมสังเกตที่สายหมึกไว้เห็นไหมครับผม นี่ฮะ หมึกวิ่งเข้ามาในแท้งนะครับเห็นไหมนี่นะครับผมหมึกพอวิ่งเข้ามาในแท้งเนี่ยมันจะดูดเข้ามานะครับเห็นไหม แล้วดูสีดำนะครับผม สีดำก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประกบ เข้าไปแล้วก็ดูดนะครับผมแบบนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ยหมึกวิ่งมาในสายเห็นไหมฮะเนี่ยคราวนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยวิธีใช้ง่ายๆนะครับวิธีเราทำออกมาง่ายๆนะฮะเนี่ยวิธีทำที่ดูดหมึกนะ เอาไว้ไล่หมึกนะครับเอาไว้ไล่อากาศของ Canon นะครับเนี่ยเราทำจากรองเท้าแตะเนี่ยทำง่ายๆนะครับผม ผมจะเอา ให้มันวิ่งย้อนก่อนนะครับผม เห็นไหมครับหมึกมันวิ่งย้อนกลับเข้าแท้งแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ย แล้วก็หาทิชชู่ไปรองกันมันหกหน่อยนะครับผมดูสีดำนะครับผมจะดูดให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมแบบนี้นะ นี่ครับประกบเข้าไปนะครับผมแล้วก็ดูดนะครับผม เห็นไหมครับ หมึกมันก็วิ่งมาตามสายเห็นไหมครับผมเนี่ยเข้าตลับตามสายนะครับเห็นไหม เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมวิธี ทำตัวไล่น้ำหมึกนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้กับเครื่องรุ่นอื่นดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้กับพวก Canon ที่เราประกอบแท้งเองดูนะครับผมว่ามันจะใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมมาลองใช้กับ Canon นะครับผมที่เราประกอบแท้งเองนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองดูดดูนะครับผมอันนี้จะดูดง่ายหน่อยเพราะเราถอดตลับออกมาได้เห็นไหมครับผมเราก็ประกบเข้าไปในลักษณะนี้นะครับผม ประกบเข้าไปสังเกตหมึกในสายแท้งนะครับแล้วเราใช้มือนะครับ เห็นไหมครับ หมึกก็วิ่งมาตามสายเห็นไหมฮะ เนี่ย ดูดหมึกเห็นไหมครับหมึกมันก็จะออกตรงหัวนะครับผมแล้วก็ซับดูนะครับผม ดูตรงสีนะครับผมเนี่ยสีเราก็ประกบอย่างนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับ กบแล้วก็ใช้2นิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ กำตรงนี้ไว้นะฮะดูสังเกตสายหมึกนะครับผม เห็นไหมครับถ้าหัวพิมพ์มันไม่ตันหมึกก็จะวิ่งเข้ามาในสายเห็นไหมครับผม เนี่ยมันก็หมึกก็จะเข้ามาในสลิงนะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็ดูดแบบนี้ได้นะครับสลิงใหญ่ก็ยิ่งดีนะครับผม สลิงใหญ่แรงดึงมันก็เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะถอดสายออกดูให้หมึกมันวิ่งย้อนกลับเข้าแท้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้หมึกมันวิ่งย้อนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะดูดให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าดูดยังไงนะครับผม ทำไปใช้เองได้นะครับผมเวลาประกบนะครับเนี่ย ให้มันตรงกับหัวพิมพ์นะครับวางเข้าไปนะครับใช้นะครับผมนิ้ว กลางกับนิ้วชี้ครับกดเนี่ยฮะ กดลงไปแล้วก็ดูดเห็นไหมครับ หมึกก็วิ่งเข้ามาในแท้งเห็นไหมฮะ นี่ครับหมึกก็จะดูดมาบางทีมันหัวมันตันอยู่หมึกในตลับไม่มีนะครับแล้วก็ใช้ขั้นตอนแบบนี้ได้ครับเห็นไหม หมึกมันก็จะออกตรงหัวพิมพ์นะครับแล้วก็เอาทิชชู่มาซับดูนะครับผม เห็นไหมครับ เท่านี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมการทำที่ดูดหมึกนะครับผมโดยใช้รองเท้าแตะนะครับผมนี่นะครับผมรองเท้าแตะที่เราเนี่ยฮะไม่ได้ใช้แล้วนี่นะครับผมเอาไว้ทำเองได้ง่ายๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับผมสำหรับเพื่อนสมาชิกที่หาที่ดูดหมึกนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับยังไงขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้ชื่นใจหน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ